สวัสดี ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดี พี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกที่มาดูใหม่ นะครับ ก็ งวดที่แล้ว นะครับ ถามว่า ถูกไหม ก็ถูกแต่มันถูกไม่งามนะครับ90 90เนี่ยมันออก09แล้วก็ ผมเน้นที่78นะครับ78ก็ไปออก08นะมันเน้น08แต่ไม่ออกนะครับมันออก09นะครับท่านสมาชิกที่อยู่ในช่องก็น่าจะรู้ดี นะครับฉะนั้น วันนี้เนี่ยผมจะ ให้ดูตัวนี้ก่อน <coughs> นะครับ ดูตัวนี้ นี่แหละครับสูตรงวด17 มกราคม 2568 นะครับหวยออกวันที่17นะ หวยออกวันที่17ตอนนี้ ท่านสมาชิกดูเอา นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คืองวดนี้เนี่ยถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายนะครับลำบากเลย ลำบากเลยนะครับตั้งแต่สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4สูตรที่5สูตรที่6สูตรที่7ด้วย นะครับ แต่ผมให้ดูแค่นี้ เพราะว่า เลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งมันชนที่7สูตรนะครับเลขหนึ่งเนี่ย เลขศูนย์เนี่ยชนกันที่6สูตรเลข3ชนที่5สูตรเลข2ชนที่2สูตรนะครับ เลข4ก็ชน5สูตรเช่นกันเลข9ชน3สูตรนะครับแต่เรื่องของเรื่องก็คือ ดับบนนะครับนี่ดับบนดับบนนะ9ก็คือ จบแล้ว นะครับน่าจะดับนะงวดที่แล้วไม่ดับนะงวดที่แล้วฟังให้ดีนะ ไม่ดับนะงวดที่แล้วก็ดับ8 6 3ใช่ไหมครับ ก็6 บวก 3ได้9ก็ดับ9แต่ไม่ดับแต่มันออก09นึกออกไหมครับส่วนเลขล่างงวดที่แล้วออก21นะครับออก21 2 บวก 2 บวก 1ได้3นะครับก็คือดับ3ก็คือไม่ออกไงมันดับ เพราะว่าเลขออก51เมื่อกี้นี้ฉะนั้นงวดต่อไปนี้ก็คือนี่แหละครับดับล่าง นะดับล่างดับ6นะครับ เลขล่างออกเมื่อกี้นี้51ใช่ไหม51 5 บวก 1ได้6นะครับดับ6นะครับผมมีเลขดับแค่นี้เอง เลขดับนี้ก็คือ ทำเพื่ออะไรก็ เลขผมเยอะไงนะครับเลขผมเยอะเอาเลขดับเนี่ยมาตัดออก เลขมันจะน้อยลง ส่วนดับล่างก็เช่นกัน6ฉะนั้น ผมแนะนำท่านสมาชิกงวดที่แล้วนะครับสูตรที่4นะครับ สูตรที่4เลขล่างนี่ครับ นี่สูตรที่4เนี่ยงวดที่แล้ว สูตรที่4นี่นะครับ ในอดีตนะท่านสมาชิกที่มาดูใหม่นะครับว่าเลขงวดที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถูกผิดอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยตามนี้นะครับสูตรที่1นี่สูตรที่1 5 6มันชนกับสูตรที่4ก็คือสูตรล่างโดยเฉพาะเลยสูตรที่4เนี่ย แต่ถามว่า5 6 5 6นะครับ เนี่ยผมเน้นทุกตัวนะ สูตรที่4เนี่ยเน้นทุกตัวเลยให้เอาหมดสุดท้ายมันออก51อ่ะ แต่ อย่างน้อยเนี่ย ก็คือหลักหน่วยมันยังเข้าอยู่นะครับท่านสมาชิกดูออกไหมนะครับนี่ หลักหน่วยมันยังเข้าอยู่ในเลข5เนี่ย ฉะนั้น5 6เนาะ ก็ห่างกันเยอะนะ ออก51ฉะนั้นงวดนี้ก็ตามต่อนะครับสูตรตัวนี้ตามต่อเลย นะครับ มันไม่ผิดทุกงวดหรอก แล้วก็มันก็ไม่ถูกทุกงวด ประมาณนี้ นะครับเห็นไหมนี่งวดที่แล้วเนี่ย เด่นที่เลข7เห็นไหม เลข7ไม่ออก เลข5ออก51เลข8ก็เด่นไม่ใช่น้อยเหมือนกันแต่ไม่ออก ออกเลข9นี่ นะอันนี้งวดที่แล้วนี่งวดนี้กันมาดูเอา ฉะนั้น มันเด่นที่เลข1นะครับดูเลขเด่นก่อนนะครับเลขเด่น7สูตรนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 7สูตรเลข0ชนกัน6สูตรเลข3ชนกันที่5สูตร เลข2ชนกันที่4สูตรเลข4ชนกันที่5สูตรเลข9ชน3สูตร ตอนนี้ เลข9มันชนดับนะชนดับบนฉะนั้นเลข9เนี่ยน่าจะไปล่างมากกว่า นะครับถ้าจะมาชิกดูอย่างนี้ แคปไว้ แคปหน้าจอไป ทุกคลิปนะครับ ยังให้แคปหน้าจอทุกคลิปแล้วก็ ไปวิเคราะห์ดูมันได้อย่างไรมันผิดอย่างไรนะครับมันยากมาก ผมก็ เหนื่อย <laughs> นะครับ เหนื่อยจริงๆแต่ว่าก็ทำนะเพราะว่า ไอ้ผมก็พออยู่ได้นะครับพออยู่ได้แต่ท่านสมาชิกผมเนี่ยแหละเป็นห่วงเรื่องนี้แหละท่านสมาชิกที่มาดูใหม่ ท่านสมาชิกที่บางทีไม่แน่ใจ ท่านใดที่อยู่ในช่องผมเนี่ยนะครับที่ติดตามผมอยู่เนี่ยอาจจะเป็นนักคำนวณก็ได้ ก็ผมบอกได้ไงเลยหวยเนี่ยมันถูกยาก แล้วก็เทียบชนทะเบียนรถบ้างอะไรทะเบียนบ้าน ก็แล้วแต่นะ สูตรเนี่ยนะครับผม อธิบายสูตรแต่ละสูตรให้ท่านสมาชิกไม่ได้นะครับเพราะว่าสูตรผมเยอะ ฉะนั้นผมเอาเลขที่ผมตัดแล้วนะ มันได้แบบนี้มันถูกแบบนี้ มันผิดแบบนี้ก็แค่นี้ก็น่าจะดีกว่าเนาะ นะ ทีนี้ ท่านสมาชิกดูเอา <laughs> ดูเอาครับดูเอา เนี่ย ดูเลขเด่นก่อน นะครับเดี๋ยวมาดูเนี่ย อันนี้ผมตัด นะครับ หลักร้อยอยู่เลขหนึ่งเหมือนเดิมงวดที่แล้วผมปักหลักร้อยอยู่ที่เลขหนึ่งแต่ก็ไม่ออกนะครับมันออก สอง ออกเลขสองนะเลขหลักร้อยเนี่ยออกหลักเลขสองนะงวดที่แล้ว209ใช่ไหม แต่งวดนี้ผมก็ยังปักหลักอยู่ที่เลขหนึ่งเหมือนเดิม นะครับหลักร้อยนะหลักร้อย ฉะนั้นเราก็มาดูไอ้เนี่ย สองตัวบนล่างนะครับ สองตัวบนล่าง ดูเอา อันนี้ ฝั่งนี้บนล่างนะ ฝั่งนี้ดีนะครับท่านสมาชิกฝั่งนี้ดีนะ ฝั่งนี้บนล่าง นับดูว่ากี่ชุด นะครับว่ากี่ชุด ผมตัด จากสูตรนี้แหละครับจากทั้งหมดนี่แหละครับนะ เลขที่มันชนมันอยู่อย่างนี้ นี่เนี่ย ท่านสมาชิกก็ต้องดูตรงนี้นะครับนี่ เลข เด่นนะครับนี่เด่น หนึ่ง รองลงมาก็ศูนย์ สองตัวนี้นะครับ1 0เนี่ย เด่นที่สุดแต่3 2 4 9เนี่ยเป็นตัวรอง นะครับเป็นตัวรองแต่ อาจจะมาได้ มาถูกเคยเข้าอยู่นะครับตัวรอง ตัวเด่นก็เคยผิดมาหลายงวดเหมือนกันแต่ฉะนั้น ผมก็ทำตามสูตรที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้แหละครับนะ ถ้าสมมติว่าเลขหนึ่งมามันก็จะอยู่นี่นะครับ เห็นไหมเลขหนึ่งนะถ้าเกิดเลขหนึ่งมาจริงๆนะมันจะอยู่ตรงนี้เลย นะครับถ้าเลขศูนย์มาเลขศูนย์มานะก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เลขศูนย์มาเลขสามเลขสองเลขสี่เลขเก้า เลขเก้าไม่มีนะตรงนี้เพราะว่าเลขเก้าส้นดับ แต่เลขเก้ามันไปอยู่ที่ ล่าง นะครับ อยู่ที่ล่าง ดูไว้ก่อนนะครับดูก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดู สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่มันจะมีสูตรใหม่ตัวหนึ่ง อ้าว ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เอาให้ดู สูตรที่4นะครับสูตรที่4ก็คือตัวนี้นะครับ สูตรที่4เนี่ยมันเป็นสูตรล่างนะล่าง อย่างเดียว นี่ตัวนี้ นี่สูตรที่4เนี่ย ดับบน9อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ สูตรที่4เนี่ยก็จะเป็นล่าง ตอนนี้สูตรใหม่เนี่ยนะครับสูตรใหม่นะครับท่านสมาชิกดูเอา มันไปชนกับสูตรที่5พอดี นะครับเนี่ยสูตรใหม่อันนี้ให้ดูเฉยๆเอาตัวนี้แหละเนี่ย ตัวนี้ ก็งวดที่แล้วก็มันผิดไง56 <laughs> แต่มันออก51งวดนี้เอาอย่างเงี้ย นะครับ ใน6ชุดนี้แหละครับเลขล่างอันนี้ล่างล้วนๆเลยเนี่ยล่างโดยเฉพาะเลย ฉะนั้น ส่วนเลขบนสูตรใหม่นะครับ เลขบนสูตรใหม่ เข้ามา หลายงวดเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สูตรใหม่นะครับอันนี้ ผมไม่ได้ลงนะครับแต่ว่า ผมทำไว้ตั้งแต่ นี่แหละครับ11งวดนะครับ10งวด10งวดนะครับ ผิดตัวนี้แหละครับเนี่ยงวดนี้ผิด งวดนี้ผิดแต่ว่าต่อมาเข้าเรื่อยๆมาจนถึงวันนี้ เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยเห็นไหม08 09 01 00 01นะครับแล้วก็18 19เนี่ย นะครับ ก็เข้านะครับแต่ว่าเลขเยอะนะ1 2 3 4 8ชุดนะครับงวดนี้8ชุดอันนี้สูตรใหม่นะครับยังผมไม่ได้เคยลงท่านสมาชิกดู มันไม่ใช่ชุดใหม่หรอกแต่ว่า ผมเห็นมันผิดตอนนั้นน่ะตรงเนี้ยที่มันผิดเนี่ยมัน11 12 13 14อย่างเงี้ยแต่มัน เลขมันออก00กับ62ไม่มีเลข6เลย มีแค่เลข2เท่านั้น ฉะนั้น แต่ว่าผมก็ทำไว้อยู่นะณตอนนี้ก็คือ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่เท่านี้เลย8ชุดนี้ นี่ครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ครับสูตรใหม่นะครับตัว ท่านใดที่ชอบ สูตรใหม่ก็เอานะครับแต่ว่าอันนี้ ลงให้ดู นะครับสูตรเก่าก็อยู่ตัวนี้แหละครับนี่ นะ เนี่ยสูตรเก่า ชัวร์ครับตรงนี้เนี่ย ถูกแน่นอนนะครับถูกแน่นอนแต่เลขเยอะนะ ก็ท่านสมาชิกก็เอาเลขดับ ตัดออกนะนี่เลข ดับบน9ตัด19ออก นะครับ จบเลยตัดได้แค่ตัวเดียว นะครับ ดับล่าง6มีไหมเลข6ตรงนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็สูตรใหม่เช่นกันนะครับงวดที่แล้วเข้านะ งวดที่แล้วเข้านะ อันนี้51เนี่ย สูตรนี้งวดที่แล้วเข้า51นะครับแต่งวดนี้เนี่ยอันใด เดี๋ยว มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง สูตรล่างที่ว่ามันเข้า51อ่ะ นี่ครับ เจอแล้ว อยู่ฝั่งนี้ <laughs> สลับกระดาษ ใช่ไหมเนี่ย ก็สูตรนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9งวดนะครับ9งวดเข้านะแต่ว่าสูตรนี้ มันจะเข้าตัวกลับนะครับคือนี่นะ1 2เนี่ยแต่ออก2 1เนี่ย 2 1หมดก่อนนะนี่เนี่ยผิดมันผิดงวดนี้ งวดนี้ออก38นะครับอันนี้เลขล่างนะสูตรล่างนะสูตรใหม่ที่ว่านี่แหละ อันนี้ผมคิดขึ้นมาใหม่ทำขึ้นมาใหม่นะครับล่างใหม่นะนี่ดูเอา ล่าง สูตรใหม่ ก็คือ ทำย้อนหลังเฉยๆนะครับท่านสมาชิกนะ มันผิดมันถูก ก็งวดที่แล้วก็จะ สูตรนี้มันจะเป็น ทั้งหมดเอานับดู1 2 3 4 5 6 6ชุดนะครับ6ชุดไม่ตรงนะสูตรนี้6ชุดไม่ตรงมันเข้าตัวกลับบ้าง เนี่ยเข้าตัวกลับ38แต่อันนี้ได้28นะครับแต่ว่า00เนี่ยโอเคอยู่เข้า59เข้า ตรงนะครับ37เข้าตรง แล้วก็28ก็เข้าตรง งวดเมื่อกี้นี้51เข้าตรงนะนี่51นี่51เข้าตรง นะครับงวดนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผมเขียนไว้ เนี่ย อันนี้สูตรใหม่นะครับเลขล่างเขียนน่าจะเขียนไว้แล้ว
อ้าว ไม่เอามาเลย
นี่ครับ นี่สูตรใหม่
ไม่เอามา
ผมเขียนไว้ตรงนี้นะท่านใดที่ ชอบก็เอานะครับเลือกง่ายๆงวดนี้เลือกสูตรได้เลย นะครับเลือกสูตร จะเอาสูตรใหม่หรือสูตรเก่าอันนี้สูตรเก่านะล่างสูตรเก่าเลยอันนี้ ล่างสูตรใหม่ ตอนนี้ บนสูตรใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ จุดดั้งเดิมที่เราอยู่กันมาหลายปีแล้วแหละอยู่ตรงนี้นะครับมันถูกแน่นอนอ่ะตรงนี้รับประกัน 100% เลยมาเตะผมได้เลยถ้ามันไม่ถูกอ่ะเรื่องจริงแต่ว่า เลขมันเยอะฉะนั้นเลขเยอะก็เอาเลขดับมาตัดออกอ่ะ เนี่ยครับ มันตัดไม่ได้มันตัดแค่19ออกได้ อย่างเดียว นะครับก็เท่านั้นแหละ ฉะนั้นเรื่อง3ตัวนะครับ3ตัวบนก็เดี๋ยวรอคลิปต่อไปก็แล้วกันวันนี้มันยาว คลิปยาวมาก เอาแค่นี้ก่อนเนาะ อ้าวแคปหน้าจอไว้ทั้งหมดเลยครับแคปไว้นะ แล้วไม่ต้องไปถกเถียงกันอะไรทั้งนั้นแหละ นะครับแคปหน้าจอไว้แล้ว ก็ดูผมสรุปโค้งสุดท้าย นะครับสรุปโค้งสุดท้ายว่าจะเกิดอะไรขึ้น เลขตัวไหนที่น่าจะเป็น แล้วมันถูกไหม มันผิดไหม ไอ้เรื่องที่ผมเน้นไอ้วงกลมสีแดงเนี่ยอย่าไปเชื่อผมมากนะ <laughs> นะครับ ก็มันก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแหละเอาหลักการตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้มันใช้งานได้หมดเลย นะครับนะ อันนี้สูตรเก่า นะครับสูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่ ชอบตัวไหนเลือกสูตรก็แล้วกันเลขล่างอันนี้เลขล่างเลขอันนี้บนล่าง นะครับไม่ใช่ว่าบนอย่างเดียวอันนี้บนล่างแต่อันนี้สูตรล่างโดยเฉพาะเลยเนี่ย นะครับ อันนี้ก็สูตรบนโดยเฉพาะเลย ก็ท่านสมาชิกก็ดูเอาว่าเลขอะไรที่มันชนกันมากที่สุดอันนี้ก็เยอะ8ชุด นะมีเลข9ไหมก็ตัดนี่เลขดับ เนี่ยดับ9ก็ตัดเลข9ออก นะครับ ผมดูแล้วเนี่ย ท่านสมาชิกก็ดูเอา50อันนี้05นะ เนี่ยก็แค่นี้แหละ ยังไงก็ จดก็ได้ครับจด ถ้าไม่อยากแคปหน้าจอเปื้อกลัว โทรศัพท์มันเต็ม <laughs> จดก็ได้ครับจดได้ไหม หน้าแคปหน้าจอไว้ดีกว่าแคปหน้าจอแล้วก็ จดใส่กระดาษไว้แล้วก็หลบไอ้ รูปภาพในโทรศัพท์ ก็แค่นั้นแหละนี่แหละแนวทางงวด 17 กรกฎาคมไอ้17 มกราคม 2568นี่แหละครับนี่แหละ ตรงนี้แหละนะท่านสมาชิก เอา เห็นชัดเจนไหมครับเห็นชัดเจนนะ รวย ถูกทั้งบนทั้งล่างแน่นอนงวดหน้าแต่เลขมันเยอะก็ฉะนั้นก็อยากให้ฟังเวลาผมพูดตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็ตั้งแต่คลิปแรกด้วยนะครับ นี่แหละวันนี้ ชัดเจนมาก นะครับแต่ คลิปต่อไปนี้ จะตัดลงเลขทั้งหมดเนี่ยให้มันเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยว เอาสูตรนี้ อันนี้สูตรดังเดิมอยู่เท่านี้ อันนี้เลขเด่น เป็น อันนี้สูตรล่าง ตัวเก่า อันนี้สูตรล่างตัวใหม่ อันนี้สูตรบนตัวใหม่ คือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ทำยังไงเนี่ย ทำให้มันถูกอ่ะ ยังไงก็ทำให้มันถูกฉะนั้นสมาชิกก็ต้องดู นะครับ ดูให้จบ คลิปแล้วก็แคปหน้าจอไว้ตลอดเวลาทุกคลิปนะครับ น่าจะเหลือประมาณอีก2คลิปหรือ3คลิปนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปดูโค้งสุดท้ายนั่นแหละจบเลยนะ ประมาณนั้นแหละ อ้าว บันทึกข้อมูลไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวจะมียังมีอีก จากคลิปนี้แล้วก็จะตัดเลขให้มันน้อยลงมากกว่านี้แล้วก็ต่อไปโค้งสุดท้าย มันก็จะเหลือน้อยลง แต่ถ้าท่านสมาชิกอยาก ไปซื้อ ลอตเตอรี่นะนี่เลยนะครับ เลือกสูตรเลย นะครับ นะท่านสมาชิกที่มีทุน ทุนเยอะมีตังเยอะอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยครับ ลอตเตอรี่เนี่ย6 ใบนี่นะครับ หรือไม่ชอบเลขนี้ อันนี้สูตรเก่านะ ฟังดีๆนะครับสูตรเก่างวดที่แล้วไม่เข้านะครับอันนี้สูตรนี้แต่ว่าผมทำต่อ งวดที่แล้วมันจะมี56อยู่ นะแต่เลขออก51อันนี้เลขล่างฟังดีๆแต่สูตรนี้เข้านะครับ เข้าต่อเนื่องเลยสูตรนี้เลขไอ้สูตรใหม่เนี่ย ท่านสมาชิกก็ลองดูเนี่ยแต่มันเยอะไง มันเยอะ8 ชุดอะ นึกออกไหม ดับล่าง6เนี่ยมันตัดไม่ได้ไงมันต้องเอาฉบับเต็มแบบนี้ เข้าใจไหมครับอ้าวคนที่มีตังค์เขาไม่กลัวอยู่แล้วไอ้แค่8 ชุดเนี่ย800 บาทอะ800 บาทถ้าถูกก็กำไรอยู่นะครับมันก็เหลืออยู่ เหลืออยู่ <laughs> สมมติเราซื้อ8ลอตเตอรี่8 ใบเนี่ย32 33 42 43 34 23เนี่ย72 73เนี่ยนะครับ ซื้อลอตเตอรี่1 ใบไอ้8 ใบ ก็800 บาท ก็กำไรก็เหลือประมาณ1,000 กว่าบาทเอง นะ ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้เลขบนเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับบางทีเราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยใน1 2 3 4 8 ชุดเหมือนกันสมมติเรา มันไม่ถูก เลขท้ายอาจจะถูกรางวัลอื่นก็ได้ อันนี้ อ้าว จบนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับท่านสมาชิกทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามนะครับโดนถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกันแล้วกัน นะครับมันถูกอยู่แล้วเชื่อผมอะนะอันนี้เนี่ยเลขที่ผมทำเนี่ยถูกอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไปดูทั้งหมดนะนู่นนี่นี่เนี่ยฟังที่ผมพูดนั่นแหละที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปจบคลิป นะ ฟังตรงนั้นแหละจบ ก็เดี๋ยวไปดูโค้งสุดท้ายอีกทีนะครับเหลืออยู่3คลิป คิดว่านะ เหลืออยู่3คลิปติดตามอีกทีนะครับ เพราะว่า เลข3ตัวผมจะลง ตรงโค้งสุดท้ายนะครับว่า3ตัวมันได้อะไร นะครับ ก็มีในใจแล้วแหละ3ตัว คือ3ตัวนี่บอกตรงๆเลยไม่เคยถูกเลยแต่ว่าผมก็ทำอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ถูกเองแหละ นะครับ3ตัวตรงๆไม่เคยถูกเลยนะในสูตรผมเนี่ยนะครับแต่ว่ามันถูกโต๊ดอยู่ เคย ถูกโต๊ดหลายครั้งอยู่นะครับ แต่2ตัวชัวร์นะครับล่าง นี่นะครับล่าง เลือกสูตรไหมเอาสูตรนี้ไหม สูตรนี้ไม่เข้านะงวดที่แล้วสูตรนี้ไม่เข้าสูตรงวดที่แล้วสูตรนี้ ได้56แต่สูตรนี้ได้51เนี่ยเลขอันนี้6ชุดอันนี้8ชุด นะครับอันนี้เข้าตรง09เลยเนี่ย ตัวนี้สูตรนี้ นะครับสูตรตัวนี้สูตรใหม่เนี่ย เข้าตรง09เลยนะครับแต่สูตรเก่างวดที่แล้วได้90นะครับสูตร2สูตร3โอเคคลิปนี้ จบแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ท่านใดที่ สนใจอะไรยังไงก็ จัดไปคุยไป ใน ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปคุยกันได้ครับ ออก ความคิดเห็นอย่างงู้นอย่างนี้ได้เลขเด็ดมาจากโน่นจากนี้ก็ว่ากันไป นะครับ ไม่ใช่ปัญหาผมไม่ได้ปิดนะ คุยกันได้แต่อย่ามาด่ากันไม่ใช่ว่าหวยไม่ออกไม่ถูกแล้วมันมาด่ากันไม่ใช่นะ ผมให้ฟรีนะครับช่องนี้หวยฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งนั้น นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เก็บเงินท่านสมาชิกใดๆท่านใดที่ มีความ พอใจอยากจะดูก็ดูนะครับถ้าดูแล้วโดนใจแล้วก็ขอ อย่างเดียว นะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ท่านอื่นๆนะท่านสมาชิกคนอื่นๆด้วยพี่ๆน้องๆเข้ามาดูหน่อยนะช่องนี้ พอไปได้ พอได้อยู่ ท่านสมาชิกก็คอมเมนต์ทางที่ผมพอได้อยู่ครับได้20 บาทได้30 บาทนะ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ